ชมพู่นิตยสารของเราปักนี้เนี่ยพี่อยากให้ชมพู่ขึ้นไปสัมภาษณ์ผู้หญิงท่านเนี้ย ชมพู่ขึ้นไปสัมภาษณ์ให้พี่หน่อยนะ ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้ายาย
สวัสดีค่ะ
หนูรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่เจ้ายายให้โอกาสหนูมาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีไหมคะ เจ้ายายได้รับเชิญให้ออกงานแบบนี้บ่อยๆเลยหรือเปล่าคะ
เป็นประจำ <chuckles>
เจ้ายายคะ เจ้ายายช่วยเล่าวิถีชีวิตของเจ้ายายในสมัยเด็กๆอะค่ะว่ามีความแตกต่างกับสมัยนี้ยังไงบ้างอะค่ะ
ชีวิตเจ้ายายก็หนูก็ต้องทราบดีนะคะ ใครก็ทราบดีในปัจจุบันนี้ เจ้ายายก็เป็นเจ้าจากคุ้มหลวงคนเดียวที่มีชีวิตเหลืออยู่นะคะ ที่ได้รับการเลี้ยงดูอบรมดูแลแบบชาวคุ้มหลวงนี่นะคะ ก็เหลือแต่เจ้ายายคนเดียวนะคะค่ะ อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะ ทีนี้ถ้าจะพูดถึงชีวิตของเรานี้ เราก็เกิดมาแล้วเราก็ได้รับการอบรมมาเป็นคนโบราณนะคะ อบรมมา เพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นคนโบราณที่เราได้รับการเลี้ยงดูมาเนี่ย กับชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็คนละด้านเลยอ่ะ มันไม่เหมือนกันเลยอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีความแตกต่างกันค่ะ
ความเป็นเชียงใหม่ในความรู้สึกของเจ้ายายคืออะไรคะ
คนเชียงใหม่ก็ถ้าในแง่ของคนเชียงใหม่นั่นคือเป็นคนหนึ่งที่อยู่ทางด้านเหนือซึ่งด้านเหนือของประเทศไทยนะคะ เราอยู่ในภูมิประเทศที่อากาศสบายนะคะ และมีความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนก็ผิวพรรณวรรณะดี มีน้ำใจดี มีความเป็น ไมตรีจิตมิตรภาพดีนะคะ อันนี้คือลักษณะของคนทางเหนือ และยิ่งคนทางเหนือนั้นน่ะ เขาจะรู้จักแต่เฉพาะวิถีชีวิตของเขานะคะ ที่มีอยู่ด้วยการดำรงชีวิตอยู่ มีศีลมีธรรมนะคะ มีพ่อมีแม่ มีครอบครัว ญาติมิตร แต่ว่าพัฒนาการอย่างอื่นน่ะ มันยังไม่มีนะคะ ก็คงจะเหมือนบ้านอื่นเมืองอื่นที่ยังไม่ค่อยเจริญ แต่ว่าปัจจุบันนี้เชียงใหม่ก็มีความเจริญอย่างมากเหลือเกิน เจริญเหมือนกับที่โลกปัจจุบันเขาเจริญกัน บางทีเราอาจจะตามไม่ทัน บางที คนรุ่นก่อนๆเขาอาจจะรับไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีความแตกต่างกันค่ะ
เชียงใหม่ตอนนี้เจริญมากๆเลยอย่างที่เจ้ายายว่านะคะ เจ้ายายคิดว่าความเจริญเนี่ยมันได้ทำลายเมืองเชียงใหม่ยังไงบ้างอะคะ
ถ้าเราพูดถึงบุคลิกภาพของบ้านของเมืองนะคะเมื่อก่อนถนนรนแคมเราไม่มีถนนลาดยางอย่างนี้มันเป็นถนนเหมือนกับเป็นถนนที่ว่ามีใช้เกวียนนะคะแล้วก็สองข้างทางของถนนนั้นนะคะเป็นบริเวณบ้านคนเราก็จะเป็นเสารั้วนะคะแล้วก็มีคร่าวให้รู้อาณาเขตนะคะทีนี้ก็คนที่อยู่นอกถนนกับคนที่อยู่ในบ้านก็มีโอกาสที่จะโอภาปราศัยกันสมมติว่าเรามีคนแก่เป็นธรรมเนียมคนแก่ๆนี่ก็อยู่กับบ้านอยู่กับเหย้าเฝ้ากระเรือนนะคะอยู่ใต้ถุนบ้านลูกหลานก็ไปทำไร่ไถนาอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยเขาผ่านไปสมมติว่ามีคนมีล้อผ่านไปนะล้อเกวียนนี่นะคะแต่เขาจะถามว่าแม่โอ้ยทำอะไรบางทีเขาอาจจะนั่งโอ้คัดหอมนะคะหรือว่าผ่าฟืนหรืออะไรต่างๆนะคะแล้วเสร็จแล้วนั่นเราจะไปไหนล่ะเอาเกวียนไปเทียมอะไรบางทีเขาอาจจะขนไม้อาจจะขนพวกหอมกระเทียมพวก ของพวกปลูกอะไรต่างๆพวกเกษตรนี่นะคะอันนั้นนะคะก็รู้จักกันหมดในหมู่บ้านนะคะเราไม่เหมือนปัจจุบันนี้ว่าทุกบ้านนั้นจะต้องมีรั้วรอบขอบชิดเพื่อความปลอดภัยทั้งวิถีชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองเพราะนั้นก็มีความแตกต่างกันที่ว่าทั้งหมู่บ้านเขาจะนั่งล้อเกวียนไปหรือว่าคนจะหาบอะไรไปผ่านไปทักทายปราศัยกันได้หมดนะคะพริกอยู่เฮือนเหนือเกลืออยู่เฮือนใต้หมายความว่าเขาทำข้าวอาหารเนี่ยทำอย่างเดียวแต่ไปแอบไปให้ที่ข้างรั้วบ้านนะคะบ้านเหนือบ้านใต้ คนละชามเขากินอาหารได้3อย่างนะคะเพราะว่าบ้านเหนือบ้านใต้ก็จะมีอาหารมาแบ่งกันไปอันนี้เขาเรียกว่าพริกอยู่เฮือนเหนือเกลืออยู่เฮือนใต้แต่ปัจจุบันนี้รั้วอย่างที่ว่านี่ก็ไม่มีอีกต่อไปแล้วนะคะมันก็จะเป็นรั้วบ้านรั้วรอบขอบชิดอาจจะเป็นพวก รั้วชนิดที่ว่าต้องก่ออิฐถือปูนด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นบางทีเขาอาจจะไม่รู้จักกันเลยสถานภาพเขาอาจจะไม่เหมือนกันด้วยซ้ำไปนะคะบางทีอาจจะเป็นนักธุรกิจบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ข้าราชการเบี้ยน้อยหอยน้อยอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นสัมพันธภาพระหว่างคนที่อยู่ในละแวกเดียวกันก็อาจจะไม่รู้จักกันก็ได้
เจ้ายายคิดถึงบรรยากาศแบบนั้นบ้างไหมคะ
คิดถึงเหลือเกินเราอยากจะแต่ว่าเราคิดว่าเราย้อนอดีตคงไม่ได้อีกแล้วโลกมันไปไกลเหลือเกินนะคะไปไกลชนิดที่ว่า คนเรานี่ขนาดที่มันไม่ต้องทำอะไรกันเลยอะเพียงแต่ปัจจุบันนี้นะคะเรามีการเมืองเข้ามายุ่งอีกเนี่ยนะคะแม้กระทั่งเสื้อสีนะคะถ้าหากว่าใส่สีผิดกลุ่มกันนี่มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายและน่าเศร้าเป็นที่สุดนะคะ
เจ้ายายอยากจะฝากอะไรไว้ให้ลูกหลานคนเชียงใหม่บ้างไหมคะ
เวลานี้เรามีการทำบุญอายุเจ้ายายก็ครบ80ปีเรามีการทำบุญกันผู้คนรู้จักเมื่อกี้ก็มาช่วยกันงานบุญของเราก็เป็นงานที่ใหญ่มากนะคะเราก็ขอร้องเขาบอกว่าเราขอ เชียงใหม่ในอดีตที่เราเคยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขอยู่กันด้วยไมตรีจิตมิตรภาพอยู่กันด้วยความสวยสดงดงามทั้งจิตใจนะคะทั้งวิถีชีวิตเนี่ยเราอยากจะขอสิ่งเหล่านี้คืนมาเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เป็นคนปัจจุบันรุ่นนี้นะคะเขาสัมผัสกับชีวิตสมัยใหม่ถ้าแค่เขาคิดว่าสมัยใหม่นั้นน่ะถึงยังไงชีวิตมันราบเรียบนะคะเป็นสุขร่มเย็นนะมาสู้สมัยเก่าไม่ได้มาช่วยกันสิมาช่วยทำให้เชียงใหม่กลับคืนเป็นเชียงใหม่อย่างที่เคยเป็น